สวัสดีครับ
โหเฮ้ยพูด ทุกคน คือก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมากเลย ที่ มันเต็มขนาดนี้อะทุกคน คือ โห คือบรรยากาศเขาเรียกว่าอะไร จากครั้งที่แล้วมันกลับมาครับตอนที่ผมยืนตรงตรงนั้นอะตรงหัว ขาผมสั่น ไม่ใช่ตรงหัว
สั่นยังไง
ตรงนั้นอะ
ตรงเรือ
เออ ตรงเรือ
ข้ามไปเลยค่ะ
นั่นแหละขาผมสั่นแล้วขนผมอะ
ผลอะไรนะ
ผล
ไม่ขาอย่าพูดไม่จบใจเย็นๆนะขาผมสั่นใช่ไหม
อะ
แล้วขนจากตรงขาผมอะ
อ๋อ
มันค่อยๆขึ้นมาตึ๊ดๆๆๆโห
ขึ้นเป็นขนหัว
คือขนลุกมากขนกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย มาแนะนำตัวกันยังไม่แนะนำตัวเลยอ่าสวัสดีครับ ผมเจมีไนน์นะครับ
สวัสดีครับผมโฟร์ทครับโหเฮ้ยคุณโห
อะไรแล้ว
เดี๋ยว ทุกคนคือผมรอวันนี้มานานมากแล้ว รู้สึกแล้วว่า
เออดูน้องตื่นเต้น
รู้สึกดีใจมากเลยทุกคน
จิ๋วลูกแม่
จริงๆ
ดู
ผมผมไม่ได้โม้นะผมพูดจริง
อุ้ย เออ รู้แล้วตื่นเต้นเหมือนกัน ดีใจเหมือนกัน
ๆแล้วคุณหัวเราะอะไรเมื่อกี้
เอาว่าคุณตลกไงน่าเอ็นดูไง
เฮ้ย นาย
ใครติดแกรมเหมือนกันนะเนี่ย มีที่นั่งด้วย คนอื่นเขาไม่เห็นมีเลย
นายคิดอะไรกับเราไม่ได้อะไรพูดมาเลยน่ะอะชอบชอบชอบ
ชอบดี
หมันเขี้ยวอะ
อะ ถือว่าหลายคู่ก็ present ของเกาะของตัวเองไปแล้ว
ครับผม
เกาะเรามีความพิเศษยังไงบ้าง
เกาะเราอะครับ
เกาะเราเกาะเราชื่อว่าอะไรก่อนนะเกาะเรา
อ่า
ลูกคุณหนู
ไม่มันคือเรือลูกคนเหนือไงเออ
ลูกอะไรนะ ลูกคุณหนู
เออก็อย่าจี้ดิคุณก็รู้ผมตื่นเต้นเออ
โอเค โอเค
ก็จี้จังเลย
เอ๊ะน่ารักหมันเขี้ยวอะ
โทษทีครับโทษทีแฟนคลับพี่ๆทุกคนนะครับผมอาจจะอ่าฟังดูน่ารำคาญไปบ้าง <laughs> แต่ครับผม
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เพลงที่เราร้องไปเป็นเพลงของเอ่อศิลปินท่านหนึ่ง ซึ่งผมว่าเขากำลังจะก้าวขาเข้าไปในวงการ T-Pop แล้วเขาชื่อว่าเอ่อศิลปินคนนั้นชื่อว่าโฟร์ทณัฐวรรธน์
อ่า
เพลงเมื่อกี้มีชื่อว่าอะไรครับ
อ่าแคนดิเดตครับ เป็นเพลงของผมเองนะทุกคน
เออ
ครับผมก็เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่า คือถ้าสมมุติคนเคยฟังนะ จะเป็นเวอร์ชันแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่ามา Impact ทันทีก็ต้องทำให้มัน Impact อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เออ มี break dance ตอนต้นกับตอนท้ายอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้ เออได้ได้ลองดูลองเสพกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
ข้ามได้เลยนะคะ
เออมันมันมัน Impact ชอบไหม
เป็นไงล่ะเบรกแดนแล้วตอนนี้ breakdown เลยไม่ไหวแล้ว
ชอบ ชอบ อ่าแต่ว่าวันนี้เนี่ย
อาจารย์
อ่า
ยังไงสิวันนี้วันนี้เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์เขา
วันนี้เนี่ยมันเป็นบรรยากาศดีๆใช่ไหม
อ่ะ
เวลาแบบว่าทุกคนเนี่ยเวลาเรามองลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นคนถือกล้องเขาเรียกว่าอ่าซูมเราอยู่อะไรเงี้ย
ซูมเราอยู่
โดยพี่พี่
เออเออก็ถือกล้องซูมอยู่ไง
น่ารัก
ใช่
อ่ะเราก็เคยเป็นพวกคุณมาก่อน เราก็เคยซูมคนแบบศิลปินเหมือนกัน
ใช่เราก็เคย ใช่แล้วสิ่งที่แบบว่าเวลาจะถ่ายเนี่ย
อ่ะ
ชัดมากเลยก็คือ
สิว ไม่ใช่ moment moment
อ่า moment
อ่า
พวกเราอะไรเงี้ยโดยใช้ Samsung Galaxy ไหน
อ้า
อาจารย์
ลูกค้ารักลูกค้าหลงลูกแม่
โอ้โห
โอ้โหเต็มคอไหนใครใช้ Samsung Galaxy ขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้โห
นี่นี่เราต้องขายของให้เขาอีกหรือเปล่าเนี่ย ขายดีขนาดนี้
ขาย
ก็คือวันนี้เนี่ยเรามากับกิจกรรมพิเศษครับ เป็นกิจกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเลยใน
อ่ะ โลกนี้
อาจจะเคยเคยเกิด เพราะว่า เราจะมาสุ่ม
ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาใน LL มาก่อน
ใช่ เราจะมาสุ่มเขาเรียกว่าผู้โชคดีเพื่อจะไปไหน
อ่ะ
เอ้าอะไรลูก
พูดไม่ชัด
ยังไงนะ
ไม่ชัด เราจะมาสุ่มผู้โชคดีครับ เพื่อที่จะไปถ่ายรูป เฮ้ยเฮ้ย
โอเคในก่อนก่อนที่จะไปเริ่มต้นความพิเศษ
เขาเอ็นดู
เออพูด
เบิกอุปกรณ์ก่อนดีกว่า
หนูไงลูก
ได้ครับ
อ่า
อ่า
ยังไงสิวิอาจารย์ของดี
เมื่อกี้คือยังพูดไม่จบรางวัลของผู้โชคดีของเราก็คือจะถ่ายรูป1ต่อ18อ่าคุณฟังผมพูดไปเลย
อะยังไงนะ
อ่าโดยเราจะทำไงอ่ะทำไงอ่ะ มาทำไง
อ๋ออ๋อคุณให้ผมต่อเลยได้ปะ
เออขี้เกียจพูดแล้วคุณ
ลบหน่อย ลบหน่อยลบหน่อย เออ เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงไหน เราก็ใกล้ชิดกันได้ ด้วย Samsung Galaxy S24 นี้นะครับ แต่ว่าคุณรู้ไหมเวลาซูมเนี่ย คุณเห็นพวกเราได้ชัด โอ้สบายแล้วเพื่อน คุณรู้ไหมเวลาซูมเนี่ยคุณเห็นพวกเราได้ชัดเจนใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมอะเห็นพวกคุณไม่ใช่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ตอนนี้เพราะว่าไฟทั้งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยจะซูมไปที่หน้าของพวกคุณนะครับ
อ่า
ผมขอผมขอไฟหาคนดูหน่อยได้ไหมครับ อ่าโดนแล้วไง
อ่า
เป็นไงล่ะ เป็นคนโดนแทนอะ
โดนโดนแทน
โอเค
ดื้อเอ้ย
อย่างนี้ อย่างนี้แบบอะถ้าเราซูมไปหาใครคนหนึ่ง เขาต้องทำอะไรที่พิเศษบ้างไหม
ไหนลองซูมไปก่อน
อะพี่ถาอยู่ไหนนะครับ
โอ้โอเค
นั่นนะนั่นไงล่ะ
อ่า
อุ้ยเหมือนผมเห็น
ดูซิว่าไหนใครใช้ Samsung Galaxy ลองชูโทรศัพท์ขึ้นมา
เหมือนผมเห็น
อ่า นี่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 คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมคุณเห็นไหม
คุณคุณเห็นอะไรปะล่ะ ผมเห็นคุณกิรตินะ
อ๋อแม่คุณนี่หว่า
อะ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 
อ่าอ่า
อะถ้าผมซูมไป ถ้าผมซูมไป ผมเห็นใครใช้ไหมเนี่ย
อ่า
นี่ไงล่ะ คนนี้ใส่เสื้อสีดำเราต้องมีจังหวะให้เขาหน่อยไหมเพื่อน
อ่าใช่ครับ ดนตรีมา
เฮ้ย
โยกน่ารักน่ารักได้ไหมฮะ ถ้าโยกแล้วขอให้สวยขอให้สวย อ่าอ่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไม่โยกให้เราเลย ผมโยกเองก็ได้
โอเค
โอเค
อะแต่ว่าจริงๆกติกาเราไม่มีแค่นี้หรอก
ใช่ใช่
เรามีขอขอเบิกได้ไหมเพราะว่า
ครับผม
ว้าวหน้าหน้าคุณใกล้เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
ขอโทษครับ โอเค
ใจเย็นๆอยู่ดีๆโดม
ขอโทษครับ โอเค กติกาของเราไม่ได้มีแค่นี้ เพราะว่าการหาผู้ผู้โชคดีเนี่ย มันต้องมีอะไรที่ที่พิเศษมากกว่านี้ แต่ว่ากติกาเนี่ยอาจจะพูดยากนิดนึง เพราะฉะนั้นเราหาคนช่วยเราดีกว่า
อ่า
คุณเป็นหมัมหมี่ใครเปล่าในใน LOL
มามีใครเออโอ้โห สภาพอย่างผมเป็นมัมมี่ใครได้ด้วยเหรอแต่ว่าชอบเออชอบคนหนึ่ง
อะ
พี่ฟอนพี่บุ๊ค
ไหนมีใครเอ่อเป็นหมัมหมี่พี่ฟอนพี่บุ๊กบ้างไหมครับ
เดี๋ยวเปิดตัวพี่ฟอนพี่บุ๊คดีกว่า
โอเค
พี่ฟอนพี่บุ๊คมา
ไหนอะอันนั้นไง
โอ้
สวัสดีครับ
ย
ก่อนอื่นเลย ขอหยิกแก้มไอ้โป๊สักทีนึง
เอ้าเราซูมอยู่เหรอ
เที่ยวมากมันน่ารักมากเลย
ชัดเจนจริงๆนี่
เมื่อกี้นั่งดูน้องอยู่ จอข้างหลัง
อืม
โอ้โหพี่
โอ้โห คุณโอ้ย
S ยี่สี่ชัดทุกอณู
โอเคโอเคโอเค
มากิจกรรมเราคืออะไรครับพี่ฟอนพี่บุ๊ค
ครับผมกิจกรรมคืออะไรครับ อะย้ำก่อนเลย
ครับ
ขอพูดความน่ารักโฟร์ทก่อนได้ปะ
อ้าว
น่ารักมากเลยเนาะ
ยังไง
เมื่อกี้พี่นั่งดูอยู่ข้างหลังอะอื้อหือมันเขี้ยว
แล้วพี่ฟอนพี่บุ๊กน่ารักบ้างเปล่าอะ
มากติกา ฮะ อะไรนะฮะ
พี่บุ๊กน่ารักไหมอะ
เออ
ขิดขิดเลยแฟนคลับขิดเลย
โอ้
ชอบ
โอเค โอเคกติกาของเราเป็นยังไง
โอเคโอเค
กติกากติกา
ย้ำก่อนเลยว่าต้องใช้
เจมส์น่าจะร้อนเหงื่อออกเต็มเลยอ่ะ
Samsung Galaxy ก่อน
อ่าถูกต้อง
ใช่น้องใส่แบบ
อ่า ต้องใช้ Samsung Galaxy นะจ๊ะ
ชุดแบบชุดหนังด้วยดูแล้วอ่ะ
อ่าแล้วน้องโฟร์ทกับน้องเจมส์เนี่ย จะเอา Samsung Galaxy S24 เนี่ยซูมไปโดยเราจะ random
อืม
ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้น จะต้องทำท่าโพสบอกความรักด้วย
อ๋อ
อ่า
อันนี้อาจจะแบบยากเกินไปก็เลย มีคำใบ้ให้สามข้อ
อ่า
อือหือ
มีตัวอย่างใช่ไหม
อ่า ตัวอย่างตัวอย่างขึ้นมาเลยจ้ะ
อ๋อ
อ่า
ว้าว
ทำไมตัวอย่างน่ารักขนาดนี้
น่ารักอ่ะ
อ๋อ ก็คือถ้าสมมุติผมจับกล้องไปตรงนู้น แล้วแฟนคลับทำท่าเหมือนกันปุ๊บ ได้ของรางวัลเลย
ใช่ ใช่แต่ว่าต้องทำตรงกับพวกพี่สองคน
โอเค งั้นเราเริ่มเลยไหม
อ่ะ
อ่า
อ่า
พอเริ่มก่อนไหม
เริ่มที่พี่ฟ้าเลยก็ได้ครับ
ได้ครับผม แต่แต่แต่จะบอกว่ารางวัลนี้ด้วยความที่ Impact Arena มันกว้างใหญ่มากถูกไหมครับผม
ครับผม
จะได้ทุกคนเนี่ยมันก็คงจะแบบไม่ได้
ครับ
แต่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรามี 4 รางวัลผู้โชคดีนะครับ รางวัลเนี่ยรับรองว่าอิจฉาแน่นอน
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าคนที่ได้รางวัลนะครับ จะได้ขึ้นมาถ่ายรูป 1 ต่อ 17 กับพวกเรานั่นเองนะครับผม
ว้าย
ว้าว
หนึ่งต่อสิบเจ็ดอ่า
คือหลังจากวันกันเลย
1ต่อ 17 ใช่ครับ
ใช่ โอ้โห
อิจฉารอเลยได้ไหม
อ่ะ ครับผม เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยไหมเดี๋ยวให้ยังไงดีไฟสุ่มไหมแล้ว
เริ่มเลย ไฟสุ่มสั่งหยุดแล้วก็หยุดไปตรงไหนใครมี Galaxy นะครับผมซัมซุงนะครับ โชว์ขึ้นมาเลย
อ่า
เปิดแฟลชก็ได้ครับ
อ่า
เปิดแฟลชจะได้เห็นง่ายขึ้นครับ
อ่า
อ่า
โอเค.